ก็จบลงไปแล้วสำหรับแมสการแข่งขันด่าวางทีมซาดเลาพบกับทีมซาดอินโดนีเซียซึ่งมีสกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อหาด้วยทีมซาดเลาแมนได้หนึ่งประตูทีมซาดอินโดนีเซียแมนได้หาประตูซึ่งทีมซาดเลาวนี้แมนใสเดระบบซีสองซึ่งประกอบมีนักเตะหลังนี้แก้วอูรอนทิพจันดุ่งเดืองกาฮาน ซีดีพัฒนามิสลากีลาวอนพุทธไซบุญผาจันเกตแก้วพมพรโดยหลังจากที่คอยอ่านได้ซื่อมานี่ทุกคนคงจะคิดว่าขาดภัยคนหนึ่งไปถือต้องแะนอกก็คือในการแข่งขันในครั้งนี้แมนขาดสุขพรวงเจียงคํำไปซึ่งก็เป็นตาอิโตนีนอสสำหรับสุขพรวงเจียงคำํำ โดยข่อยนี้ก็คิดว่าทุกคน,นีคงจะหู้สาเหตุที่สุขพรวงเจียงคำนี่บอดด้ดงสนามในครั้งนี้กันอยู่เนาะด้วยสาเหตุนี้ด้วยสาเหตุที่ว่าสุขพรบอดด้ดงการแข่งในครั้งนี้ก็ได้กลายเป็นกระแสมีแฮแท็กเซฟสุขภรวงเจียงคำขึ้นมาในซบปปอลาวตอนนี้และต่อมาสุขพรวงเจียงคำ ก็ได้โพสต์ในมือที่ทีมสาดลาวพบกับทีมสาดอินโดนีเซียนั้นโดยสุขพอนี่ได้โพสต์หูปนี้และได้เขียนไว้ว่ายังสบายดีจังไรกับสูลเล้าเฮาสำหรับโพสต์นี่เฮาก็เห็นนะเนาะบะสุขพรวงเจียงคำนี้เลาานี่ยังสบายดีโดยในโพสต์นี่ก็มีคนนี่ไปแสดงความหูซึ้ถึง6 0พ0กว่าคนไดยและไปโกเซอีกสองหอยกว่าคน สำหรับคอมเมนต์ของคนดาวส่วนใหญ่ก็จะถามว่าเป็นยังคือบบล้งสนามน้ำเขานั่นนี่ประมาณนั้นและก็มีคนทีอิโตนสุกพรวงจังคำนี้ดวงหลายขนาดด้วยโดยทีมศาสตร์ล่าเฮาแมนยิ่งประตูได้โดยกี้ลาวอนซุวันนีเซิงล่าวนี่ก็สามารถเฮ็ดประตูทําอิใหายทีมศาตร์ล่าในการแข่งเอฟเอฟสุกิครับ2,000ซาวนในครั้งนี้ได้ โดยต่อมาเพจคลิกออฟล่าก็ได้มาวิเคราะห์เกมการดินของทีมซาดลาวในครั้งนี้สู่พอกเฮาฟังซึ่งเพจนี้ก็เป็นเพจที่เหตุเกี่ยวกับกีฬาบานเตะโดยเพื่อนี่บอกไว้ว่าเกมนาที่ทีมซาดลาวเฮามาในดับบล4-4-2เน้นดินแบบตั้งหับไว้ก่อนโดยในไระยะต้นเกมถือว่าเหตุได้ดีป้องกันและตัดเกมทะลุสองของอินโดนีเซีย แต่ยังมีปัญหาในการป้องกันลูกเปิดบานจากล่านขางอินโดเนีเซียได้มีโอกาสโจมตีจากลูกเปิดหลายครั้งส่วนเกมบุกของเราเมื่อนี้ก็ยังแมนการดินแบบซิ่งจังบะคือเก่าแต่ก็ยังมีปัญหาในการจ่ายบานโดยเฉพาะเมื่อบอมีสุขพรก็หูุซึกว่าบอมีค้นเสื่อมบานหายแต่ถึงแมนว่าจะปั่นเกมบอไล แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือใส้จังหวะได้หน่อยด่งและใส้ปีกทั้งสองขางบอว่าจะเป็นกี้ลาวอนและบุญผัจันหายมีการผ้าบานสวนกับห้ายขืนบอฝากบานหายกับบินดี้หลายเกินไปและมีการแล่นขึ้นมาสวยบินดี้ในการดินบานร้ายขึ้นบอคือกับสองเกมที่ผ่านมา จนสุดท้ายกอมาไล่ประตูในไายเกมเคิงทอิทจากการประสานงานของพุทธไซคโคเจเดินกองกลางเปิดไหบุญผจันร์ส่งต่อไหกี้ลาวอนแต่หนึ่งจังหวะเข่าควยิ่งเสียบเสาสองไยเล่าตีตื้นหนึ่งต่อสองประตูบัญหาในเกมหับทีพนเด่นทีสุดของทีมซาเลา่า แม่นการป้องกันลูกเปิดจากล่านขางของอินโดนีเซียโดยซีจากหาประตูทีเซียเมอ่อนี่แมนการโจมตีจากล่านขางของอินโดนีเซียพ่อตัดบาลได้กบอสามาถเจาะเกมเฟสซิงของอินโดนีเซียได้เฮดหาเสียโอกาสสวนกับหลายเทือส่วนเกมบุกเมื่อนี่แมนทีมซาดนาวพญ,ญายาคหายบินดี้ ลงมาเสื่อมบานเองเป็นโตผักบานหาหมู่แต่ปัญหาก็ยังเหมือนเดิมนั่นก็คือความแม่นในการหาบานและบานทมิตรยังเหตได้บอดีพอ่อนี่เป็นเพียงความเห็นบทวิเคราะห์เกมจากทีมงานที่ติดตามกันตลอดเกมส้มเซ้ยพร้อมหายกำลังใจนักเตะและทีมงานทุกคนที่เหตเวียกกันอย่างนักถึงผลงานจะออกมาบอดีเท่าที่ควร ก็ตามแต่ทั้งย่างใดเสอวาทุกคนรวมทั้งแฟนบานสาวล่าก็ยังหกักและพร้อมส่งเสียงเสียหนักเตะถูกทุกคนสู่สู่อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ของเพจนี่เพจคิกออฟลาวเนาะโดยล่าสุดโครร้ชสาวสิงคโปร์ก็ได้ออกมาว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งเพจคิกออฟเลาวนี่เพิ่นก็ได้มีการแปลเป็นภาษาลาาให้เฮาฟังโดยท่านเซวบรัสนี่ได้ออกมากล่าวว่า เทิงแมนว่าในการเขาห่วมไายการยังบ่มีขะแน่นก่อตามพวกเขายังมีความคิดที่เป็นบวกอยู่เสิงเกมนี้ไล่จัดให้นักเตะหนุ่มน้อยดงสนามหลายคนย้อนมีเหตุผลอยากสร้างโอกาสให้เขาเจ้าหลายๆเพียงแต่พวกเขามาเจอทีมที่แข็งแกร่งกลัว ถ้นั้นในการเข่าห่วมไล่การครั้งนี้จึงพยายามอยากสางโอกาสให้นักเตะหนุ่มน้อยได้มีประสบการณ์หลายขื้นเพื่อเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดให้เขาเจ้าเหล่านี้เกมก้าวไปขางนาที่ดีที่สุดอันนี้ก็เป็นคำว้าของโค้ชทีมซาลาวที่เพิ่นนี่ออกมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปร่วมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด หลังเกมการแข่งขันระว่างทีมสาตลาวกับทีมสาตอินโดนีเซียซึ่งนี่ก็เป็นเกมกีฬาเนาะมันก็อาจจะมีแพ้มีชนะดังนั้นมันกับ่มีภัยดอกนอนทีจะแพ้ตลอดไปและกับ่มีภัยดอกทีจะชนะตลอดไปเกมกีฬาก็มีแพ้มีชนะดังนั้นในปีนี้ทีมสาตลาวอาจจะแพ้ร้ายแต่ว่าในปีหนาทีมสาตลาวนี่อาจจะชนะและมาเป็นที่หนึ่งของกลุ่มกับเป็นไปได้ พวกเฮานี่ก็มาถาเบิงกันว่าทีมซา์เล่านี้จะเก็บประสบการณ์หลายหลายปันใดในปีนี้ซึ่งการเก็บประสบการณ์ในปีนี้เพิ่นนี่ก็จะเอาไปใส่ในปีหนาซึ่งในปีหนามันจะเป็นแนวใดเฮาก็มาถาเบิงกันไปแลวกาเกมการแข่งขันก็ย,ยังบ่ทันจบเนาะซปป,ปเล่านี้ยังจะต้องเด้เจอกับทีมซา์กัมพูเจียอีกนําซึ่งพวกเฮานี่ก็มาถาดุนกัน ในเมื่อวันที่สิบหาเดือนท่านว่าปี2000สองพัเวษนี้ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นทั้งหมดเกี่ยวกับการแข่งขันระหว่างทีมชาติล่าวกับทีมชาติอินโดนีเซียสำหรับคลิปนี้ใครที่มีคำคิดคำเห็นแนวใดก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจมมทุกคนด้วยที่เข้ามาเบิงแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหนะ้า